มีดแบรนด์ Kiwi ไม่ได้รับความนิยมแค่ในเกาหลี ยุโรป และอเมริกาเท่านั้น แต่ใน สปป.ลาวก็มีกันทุกบ้าน แอดขอพิสูจน์ด้วยการวิดีโอคอลหาลุงที่บ้าน เพื่อพิสูจน์ให้ FC ได้เห็นว่าที่พูดไปคือความจริง
If you guys have not heard of Kiwi before, Kiwi is a brand based out of Thailand that makes extremely affordable kitchenware and kitchen tools and things like that.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโขสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 266 และใน EP นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับสินค้าไทยแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมทั้งในเอเชีย ยุโรปและอเมริกา แต่ที่พวกเขาไม่อยากเชื่อสายตา นั้นก็คือราคานะครับ ชาวต่างชาติต้องถามเพื่อความมั่นใจว่าบริษัทไทยตั้งราคาผิดหรือเปล่าวะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับ เมื่อดังที่พี่ๆอาจจะรู้แล้วว่าสปป.ลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่นำเข้าสินค้าเยอะที่สุด และประเทศที่ลาวนำเข้าเยอะที่สุดก็หนีไม่พ้นประเทศไทย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 60% ของการนำเข้าเลยนะครับ โดยความที่แอดมินเนี่ยเติบโตมากับสินค้าไทย ระยะหลังๆก็อาจจะมีสินค้าจีนบ้าง เวียดนามบ้าง แต่เมื่อก่อนจะเป็นสินค้าไทยเป็นส่วนใหญ่ ก็รู้ว่าคุณภาพสินค้าไทยมันดีจริง ขึ้นชื่อว่า Made in Thailand ก็คือทำให้เราอุ่นใจได้เลย และชาวลาวก็มีความเชื่อที่ว่าสินค้าจีนและสินค้าเวียดนามนั้นไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าประสบการณ์ในอดีตมันสอนพวกเราแบบนั้นนะครับ แม้ปัจจุบันนี้อาจจะมีหลายๆแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือรถนะครับยี่ห้อดีๆ ก็มีเยอะนะครับ แต่ใต้จิตสำนึกของคนเราเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะยังคิดกันว่าสินค้าเวียดนามสินค้าจีนไม่ดี แม้จะเป็นแบรนด์เดียวกันอย่างมอไซค์ฮอนด้าเมื่อก่อนมอไซค์ที่นำเข้าลาวเนี่ยโรงงานตั้งอยู่ที่ประเทศไทย หลังๆมาทาง Honda ก็อาจจะต้องการที่จะประหยัดต้นทุน ก็เลยไปตั้งโรงงานที่เวียดนาม แต่ความเชื่อถือของชาวลาวก็ลดลงไปด้วย และคุณภาพก็รู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมจริงนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเราคิดมากไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นในวันนี้ เพราะประเด็นในวันนี้คือสินค้าไทยแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ในปี 2564 ผลิตภัณฑ์ครัวเรือนนะครับ เป็นมีดแบรนด์ Kiwi ได้รับความนิยมมากในเกาหลี ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ เมื่อปี 2564 เกิดประเด็นทางธุรกิจจนเป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย บนสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter เรื่องนี้เกิดขึ้นจากมีด Kiwi แบรนด์สัญชาติไทยกำลังเป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีใต้ จนมีผู้ใช้เข้ามารีวิวกันเป็นจำนวนมากถึงความคุ้มค่ากับราคาทั้งในเรื่องของความคม ความทนทานในการใช้งาน ด้ามจับที่มีความแข็งแรง เมื่อมีด Kiwi ได้รับความนิยมในเกาหลี นำมาสู่การตั้งชื่อเรียกแบรนด์ใหม่ว่าความผิดพลาดของประเทศไทย ซึ่งหากใครเห็นประโยคนี้แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกถึงการถูกตำหนิ แต่ความหมายที่ชาวเกาหลีต้องการสื่อสารไม่ได้เกี่ยวข้องกับแนวความคิดในเชิงลบแต่อย่างใด แต่หมายถึงมีดกีวีมีคุณภาพดีเกินราคา จนผู้ใช้หลายรายตั้งข้อสงสัยว่าตั้งราคาสินค้าผิดหรือเปล่าวะ นั่นคือได้รับความนิยมในเกาหลีนะครับ ประมาณ 3 ปีก่อนในปี 64 แต่ณตอนนี้แอดก็คิดว่าน่าจะยังมีชาวเกาหลีจำนวนมาก ใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้อยู่ แต่ในสปป.ลาวของพวกเราผมเชื่อว่ามีประจำเกือบทุกบ้านแน่นอน แอดขอแชร์ประสบการณ์การซื้อมีดแบรนด์นี้ให้ฟังนะครับ เมื่อท้ายปีที่แล้วคือปี 2566 ช่วงนั้นแอดกำลังสร้างบ้านเล็กๆนะครับพี่ๆแต่ไม่มีมีดก็เลยไปขอยืมมีดของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ แต่ปัญหาคือผมไปทำคมมีดเขาบิน ก็เลยไปหาหลายๆที่เพื่อมาทดแทนนะครับ แต่ไม่มีสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้และโทรหาเจ้าของมีดว่าผมทำมีดพี่บินนะ พยายามหาหลายที่แล้วหลายร้านแล้ว แต่ไม่มีพี่เขาก็บอกว่าเมียผมน่าจะได้มาจากโรงแรม ผมก็ได้แค่คิดในใจว่าไม่น่าล่ะถึงหาซื้อไม่มี โชคดีที่พี่เขาใจดีและบอกว่าซื้อแบบไหนมาก็ได้ ไม่เป็นไร สุดท้ายผมก็ซื้อมีดแบรนด์กีวีนี่แหละมาให้พี่เขาในราคา 80 บาท ล่าสุดแฟนผมไปตลาดก็ซื้อแบรนด์นี้อีก แฟนบอกว่าแบรนด์อื่นไม่คมพอสำหรับคนที่ชอบเข้าครัวอย่างเธอต้องแบรนด์นี้เท่านั้น พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพ พี่ๆอาจจะไม่เชื่อผมนะครับ เดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลหาลุงที่บ้าน มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมกำลังวิดีโอคอลหาลุงที่บ้านนะครับ เพื่อให้เขาไปดูนะครับ มีดแบรนด์กีวีที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับ ที่บ้านก็มี 2 เล่มหนึ่งก็จะเป็นด้ามพลาสติก อีกเล่มก็จะเป็นด้ามไม้นะครับ แต่ด้ามไม้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าไม่อยากรบกวนลุงที่บ้าน เพราะว่าแกก็กำลังทำบ้านให้อยู่นะครับกำลังก่อสร้างบ้าน นั่นคือมุมมองของชาวลาวและชาวเกาหลีนะครับที่นิยมมีดแบรนด์นี้ ต่อไปอาจจะพาไปดูมุมมองของชาวต่างชาติ ประเทศอื่นบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร เราไปดูกันนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าตอนที่ฉันอยู่เมืองไทย ฉันรู้สึกประหลาดใจกับมีดพวกนี้ราคาถูกมาก ฉันชอบมันมาก ดังนั้นจึงตัดสินใจ ซื้อมีด 6 เล่ม 10 ปีต่อมามีดที่ซื้อมาก็ยังคงใช้งานได้อยู่ในครัวณตอนนี้นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันไม่เคยใช้มีดกีวีเลย ฉันได้ยินมามากเกี่ยวกับมีดแบรนด์นี้ น่าสนใจที่ราคาถูกมาก แต่คนนิยมมากขนาดนี้ ฉันคิดว่าการซื้อมีดจากเมืองไทย แบรนด์กีวีมาเป็นของฝากหรือของที่ระลึกมันยังดีกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่เพื่อนฉันซื้อมาฝากนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวต่างชาติคนนี้คอยมุมมองว่าฉันชอบมีดกีวี แต่โดยเฉพาะมีดนาคิริด้ามไม้มันบางแต่ก็แข็งแรงมาก และไม่โค้งงอ ฉันซื้อมาเกือบ 13 ปีแล้ว แต่มันยังคงสภาพดีมาก ฉันใช้งานมันเกือบทุกวันและหั่นเกือบทุกอย่างนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวต่างชาติคนนี้คอยมุมมองว่า ฉันซื้อมีด 3 เล่มมาจากตลาดเกาหลี ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าราคาถูกมาก ดูภายนอกไม่หรูหราแต่คมมาก เหมาะสำหรับสับผัก ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องลับให้คมไปมากกว่านี้ เพราะแค่นี้ก็คมมากแล้วสำหรับฉัน ใช้นานไป ฉันอาจจะลับแต่ก็คงไม่ลับมากนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าเป็นช่องเดียวที่ฉันเห็นมีดหั่นผักนาคิริด้ามพลาสติก ฉันพยายามหาซื้ออยู่แต่ก็หาไม่ได้สักที มีใครรู้บ้างไหมว่าฉันสามารถหาซื้อได้ที่ไหน อยากได้สักเล่มนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า แม่สามีชาวกัมพูชาของฉัน ให้มีดกีวีมา2เล่มแก่ฉัน เธอซื้อมันที่กัมพูชาในราคา 2-3 เหรียญต่อเล่ม ฉันมีเหล็กตะไบและลับไม่กี่ครั้งมีดก็คมกริบ ฉันซับเล็บตัวเองโดยบังเอิญ ฉันยังได้ทิ่มตัวเอง เพียงเพราะยื่นมือไปหามีดโดยบังเอิญ เหล็กกล้าคาร์บอนที่พวกเขาใช้นั้นมีคุณภาพสูงมาก และยังคงความได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับมีดแบรนด์อื่นที่ราคาราวๆเดียวกัน เป็นมีดที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเป็นเจ้าของ และฉันเป็นแม่ครัวสมัครเล่น เชื่อฉันเถอะมีดคมมาก ฉันถึงไม่กล้าที่จะวางมันไว้บนชั้นวางจาน เพราะฉันกลัวว่าจะทิ่มตัวเองโดยบังเอิญ ขอการันตีอีกคนว่าเป็นมีดที่ดีที่สุดและคุ้มราคาที่สุดนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่ามีดแบรนด์นี้ดีแต่ต้องลับบ่อยกว่ามีดที่ราคาแพงกว่า แต่ว่ามีดแบรนด์นี้คุ้มกับราคาอย่างแน่นอน เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ตอนที่ฉันเริ่มเรียนทำอาหารครั้งแรก ฉันไม่อยากลับมีดแบรนด์วัสทอฟของแม่ฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทำของแม่พังนะครับ ฉันเลยซื้อมีดแบรนด์กีวีนาเคริมา ตอนแรกฉันคิดว่าเหล็กมันค่อนข้างอ่อน ฉันต้องลับบ่อยแน่ๆ แต่ความจริงไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันก็เริ่มฝึกทักษะการลับ ฉันชอบมีดเล่มนี้มาก หลังจากนั้นฉันก็ซื้อมีดกีวีนาเคริขนาดใหญ่ขึ้น ฉันมีเก็บไว้หลายเล่มเลย ฉันชอบใช้งานมีดนาเคริเพราะใบมีดคมดีนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่า ผมเคยเห็นคนจำนวนมากบอกว่าพวกเขาลับมีดที่ด้านล่างของถ้วยกาแฟเหล็กไม่แข็งมาก เพียงแค่ลับไปมาไม่กี่ครั้งที่ด้านล่างของถ้วย หรือจานที่ยาบกว่าก็สามารถกลับมาใช้งานต่อได้แล้วนะครับ เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่ 10 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าผมชอบมีดเหล่านี้ ผมเป็นเชฟและส่วนใหญ่ไม่นำมีดราคาแพงมาทำงาน มีเพียงมีดกีวีเท่านั้นที่นำมาใช้งานส่วนใหญ่ มีดแบรนด์นี้มีประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา สามารถทำหน้าที่เป็นมีดจานสีได้เช่นกัน เพราะเหมาะสำหรับการตัดเค้กขนมอบและผักทุกชนิด โดยทั่วไปผมใช้กีวีขนาด 21 เมื่อสับผักทั่วไปรวมถึงหั่นเนื้อสัตว์และสิ่งของต่างๆ และมีดขนาดที่ว่านี้หั่นอะไรก็ได้ที่ถูกแช่แข็งนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในเอเชียอย่างกัมพูชา ลาว ไทย เกาหลีใต้นะครับ แต่ต่างชาติอย่างอเมริกา หรือว่าหลายๆ ประเทศในยุโรปก็ใช้กัน นั้นแสดงให้เห็นว่าสินค้าไทยมีคุณภาพนะครับ และเป็นที่ยอมรับในทั่วโลก ก็ต้องดีใจแทนชาวไทย สำหรับพี่ๆ ทางบ้านนะครับ ถ้ามีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และสำหรับ EP นี้ถ้าแอดมินนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกัน ขออวยพรให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ